คุณอินหาย
อะไร
คุณอินหาย
หายได้ไง
ก็พี่ถ่ายรีวิวบ้านอยู่อะแล้วแบบมัน
อันนี้ถ่ายอะไรอ่ะน่ะหมา
กำลังถ่ายคลิปอยู่กับ้
โอ ยตาย
เออมีหมาด้วย
โอ้
เหี้ยเอ้ยเครื่อง
พี่เต้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมมาพบกับช่อง Newday อีกแล้วนะครับผมมาอยู่กับผมนะครับเต้ยนะครับมาเห็นผมเปิดคลิปอยู่คนเดียวกับไอ้เจ้าตัวนี้ ผมมีแผนดีๆนะครับจะมาแกล้งวันใหม่นะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะที่ผมมาเปิดคนเดียวคือนางหลับอยู่นะครับเพราะว่ามาทำบุญกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันวันเสาร์ได้เลยนะครับว่าผมมาทำบุญอะไรนะครับทำบุญเหนื่อยแล้วนางก็ง่วงนอนใช่ไหมผมก็เลยถือโอกาสนี้แหละจะเอาคุณอินไปแอบครับทุกคนนี่ผมจะใส่นี่ไว้แล้วก็เอาผ้าปิดนะครับแล้วก็ไว้ในห้องหนูจะแกล้งแม่ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปเริ่มแผนก็ตามธรรมเนียมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Newday ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ให้ดูไป ทุกคนเดี๋ยวเอาคนนี้ไปแอบนะครับแอบไว้ไหนดีห้องน้ำอะ ห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำก็จะรกๆหน่อยนะครับตรงนี้อยู่ได้ไหมนี่แอบไว้ตะกร้าผ้านะครับ นี่ทุกคน โอ้โหอย่างเนียนนะ อย่างเนียน ไปทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทำเป็นแบบว่าผมจะบอกหน่อยว่าผมมาถ่ายรีวิวบ้านนะครับทุกคนแต่แผนซ้อนแผนนะตลบแผนแบบว่ารีวิวบ้านอยู่แล้วแบบว่าคุณอินหายอะไรอย่างเงี้ยเราไปปลุกนางกันนะครับไปดูเลย มันไม่ เห็นคุณอินเปล่า คุณอินหาย
อะไร
คุณอินหาย
หายได้ไง
ก็พี่ถ่ายรีวิวบ้านอยู่อะแล้วแบบมัน
อันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่พี่ถ่ายรีวิวบ้านอยู่
แล้วมันหายได้ยังไง
ไม่รู้ช่วยกันมาลุกช่วยกันหาก่อน
เอามันหายได้ยังไงก็มันนอนอยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่รู้กับมันหายไงก็คือพี่รีวิวบ้านอยู่ก็บอก
เมื่อกี้ยังถือกล้องอยู่เลย
อันนี้ เดี๋ยวพี่โอมเราค่อยถ่ายก็ได้ นั่นแหละ ถือกล้องอยู่อะ
ยังถ่ายอยู่เลยยังไม่เลิกถ่ายเลยเนี่ย
แล้วมันหาย
อยู่ๆหาไป
เอาแล้วมันหายได้
ไปช่วยกันหา
ไม่แล้วมันหายได้ยังไง
ไม่ ก็พี่ไม่รู้ไงว่ามันหายไปได้ยังไงต้องไปช่วยกันดู
ก็มันตอนแรกมันอยู่ในห้องนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไงก็มันตอนพี่รีวิวมันก็เดินป้วนเปี้ยนขาพี่อยู่แล้วประตูหลังบ้านมันเปิดอะ
เอามันหายไปไหนแล้วบอกแม่ยังคุณเนน คุณเนน คุณเนน
ตอนที่พี่รีวิวประตูหน้าบ้านมันก็ปิด
มันหายไปได้ยังไง ก็ตอนแรกมันอยู่ในห้องกันหนูไม่ใช่ไงพี่เอามันออกมาไง
มันออกมา หมาข้างนอกก็มี
คุณเอ็น คุณครับ
มีบ้างไม่มีหรอกอยู่ห้องนี้
ครับ
พี่ดูแล้วพี่ดูหลายรอบแล้วห้องนี้ก็ไม่มี
คุณครับ เวน เวน
ไปดูข้างนอกดีกว่าใหม่ในบ้านนะพี่หาครบแล้วน่าจะไม่มี
มันจะไปทำอะไรข้างนอก
เฮ้ย ก็ประตูข้างหลังมันเปิดอย่างเดียวตอนนี้
เอาเรามีหมาไหมนะห้องนั้นอะ
มันมีหมาตัวนึง
เวน เมื่อกี้ในห้องหนูดูยัง
ดูหมดแล้วมันไม่มี ก็เวลาตอนพี่รีวิวมันก็ออกมาอยู่กับพี่
มันเดินเข้าห้องหรือเปล่า
ก็ถ่ายคลิปกับพี่โอมอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลอกให้นางแบบหาเยอะๆเลยนะครับหาจนหัวปัดเลยนะครับทุกคน มันไม่
มันเดินไปอะไรตรงนั้นพี่เดินไปไง
พี่โอมช่วยหาหน่อย
มันเดินไปไง
กลัวมันจะแบบว่ามันดื้อเลย
เห็นมันล่าสุดตอนไหน
ก็พี่รีวิวดูตรงครัวเนี่ยแล้วประตูข้างหลังมันเปิดเว้ย
น่ะหมา
กำลังถ่ายคลิปอยู่กับ้
โอ ยตาย
เจอมีหมาด้วย
โอ้ คุณเอ็น มันจะไม่อยู่นี่เลยไง
ไม่มันเห็นมันชอบหญ้าไม่ใช่ไงพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย อันนี้บ่ออะไรอะพี่เต้ย
บ่อน้ำไอ้น้ำทำนานี่แหละ มันอยู่ในพุ่มไม้พุ่มอะไรหรือเปล่าไม่
มันจะมานี่เลยไง
ดูดีๆโอ้ยแมวถ้ามันเดินมามันหลุดมาแล้วอะ เคยอยู่แต่ในห้องอะ ไม่มี เฮ้ยเครื่อง
พี่เต้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไม่มี เดี๋ยว
รองเท้าปลิวไปแล้ว
อะไรเนี่ย
หาคุณอินเจอไหม หาคุณอินเจอไหม
น้ำเข้าคอ
หาคุณอินเจอไหม
ไม่เจอ
ก็มันไม่เจอสิมันอยู่ในห้องหนูอ่ะ
อยู่ในห้องหนูอะไร
มันอยู่ในห้องหนูมันอยู่หลังเตียง
บ้า
มันอยู่หลังเตียง
เดี๋ยวก่อน
ถ่ายคลิปแกล้งหนูใช่ไหม
ไม่ได้แก้โอ้ใครแก้ใคร โอ้โหจบเลยกู โอ้โห
แต่ถ่ายคลิปคุณอินหายทำไมมันไปอยู่หลังเตียงอะ
อะไร ไม่อยู่หลังเตียงได้ไงวะพี่โอม
มันไปอยู่หลังเตียง
พี่กับพี่โอมเอาไปแอบที่ห้องน้ำ
ก็มันไปอยู่หลังเตียง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่หลังเตียงได้ไง
เอาแล้วกูทำไมต้องมาตกน้ำเนี่ยใหม่
ก็พี่แกล้งหนูอะพี่ว่าหนูรู้ไม่ทันเหรอ
คือมึงรู้แล้ว
ก็รู้แล้วดิก็มันอยู่หลังเตียงอะแหมทำท่าตกใจ นี่ก็จะหายจังเลยเนี่ย คิดว่าไม่รู้มั้งแหมหอยก็ ไม่รู้เลยมั้ง
โอ้ ตายกู
เล่นน้ำไปเล่นน้ำไปโอ้ยตกใจหมด
ก็เฮ้ยมึงปิดคลิปเลยไอ้
ตกใจหมดคิดว่าลูกกูหาย
ตกใจกว่ามั้งอยู่ดีๆกูตกน้ำเนี่ย
หนูก็ถามพี่แล้วว่ามันเป็นไรไหมบ่อเนี้ยไม่เป็นไรใช่ปะล่ะก็ลงไปเลยสิ
แหมมาดึงขึ้นหน่อย
ไม่เดี๋ยวหนูตกหนูว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้โหเนี่ยทุกคนดูแบบมันไหวตัวทันตลอดอะเดี๋ยวนี้คือต้องหาแผนสูงๆแกล้งมาแล้ว
ไม่คือตอนแรกก็เข้าใจตอนแรกก็คิดว่ามันหายจริงๆเพราะมันเคยหายไปรอบนึงใช่ไหมล่ะที่บ้านอะแต่หนูไปเห็นหลังเตียงไง เอ๋คุณอินหายคุณอินหาย
ขึ้นไม่ได้
แกบอกพี่อมหยุดถ่ายก่อน
เนียนวะ
พี่อมหยุดถ่ายก่อนขึ้นมาขึ้นมา ลงไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวโอ้
ขึ้นมาให้ได้
ทุกคนดูใหม่ทางครับผมดิ เฮ้ยเฮียโอ้โหระแวงไปหมดอะตอนเนี้ย
งูเงยอะไรมีเป้าขึ้นมา
มีหรอกบ้านพี่ไม่ได้เลี้ยง โอ้ย ไม่มึงก็ปิดคลิปเลยเว้ยมีอารมณ์ปิดคลิปแล้วเนี่ย
ปิดไปเลยคลิปใครคลิปมัน
คลิปใครคลิปมันอะไรเนี่ยคลิปกูต้องเป็นอย่างนี้เหรอคลิปพี่ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็พี่อะ แหมก็พี่อะพี่เต้ยหนูพูดเลยความเนียนนี่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พี่อ้อมอยู่ไทยก่อนกูเลยชอบจังคำเนี้ยพี่อ้อมอยู่ไทยก่อน
อย่ากูเขินนะ
พี่อ้อมอยู่ไทยก่อน
โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ทุกคนรัก subscribe ด้วยครับผม ผ่านนะครับผมหนาวจริงตอนนี้ลมหนาวมาแล้วครับทุกคนที่บ้านผม ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าได้หัวแล้วพี่โอมมันมาแถวสระน้ำว่าจะถีบมันไงอย่า
เราส่องไม่ได้เหรอ
แล้วทำไมมันถีบเราก่อนวะเราคิดก่อนไม่ได้เหรอ
นึกว่ามันเห็นอะไรจริงๆไงเพราะว่าไม่รู้ว่ามันรู้ไงตอนแรกก็นึกว่ามันเห็นอะไรจริงๆอยู่ตรงนั้น นึกว่ามันมีตัวอะไรอยู่
มันดูปลาแรมปลาแรมตั้งแต่พี่บอกแล้วหูคุณนี่หายคุณนี่หายตอนแรกหนูคิดว่ามันหายจริงๆแหละมันเคยหายไปรอบนึงอ่ะ
จ้ะ เจ้าเขา ไปเถอะพาไปอาบน้ำหน่อย
ไปอาบน้ำไหมสมหน้าที่หลังอย่าแกล้งนะอย่า อาบน้ำเฮ้ยว่ายน้ำไม่เป็น
ลึกนะเว้ย ไปทุกคน
ไม่เอาอะ
ผมต้องเอาคืนให้อย่างสะสม
ได้ยินได้ยิน
แล้วแต่ไป
เนี่ยดูทุกคนมาดูคุณอิน
เลิกแกะเลยพอแล้วอาบน้ำก่อน
แล้วเนี่ยมันอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมมันแอบอยู่หลังเตียงแล้วตอนแรกพี่โอมไปซ่อนไว้ไหนฮะพี่โอม
ตอนแรกเต้ยยัดไปในห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงไหนหนูไม่เห็นวะ
พี่กับเต้ยอ่ะพี่กับเต้ยใส่ไปในห้องน้ำ
ตรงไหนวางไว้ตรงไหน
เป็นหนุ่มทั้งแท่งต้องมากินแตงเท่าตาย
เอาหนูถามเนี่ยว่าตรงไหนหนูไม่เห็นในนี้เหรอ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ข้างใต้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละในนั้นแหละในตะกร้า
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ๊
อ๋อมันโดดออกมาเต้ย
ย นี่ไง
ไม่ได้ล็อก
มันเปิดไว้อะ
เยี่ยผ้า
สมหน้าหนูยังว่าอยู่
มันเปิดได้เหรอ
มันเปิดได้ก็พี่ไม่ได้ล็อกมันนะ
เออ
ไปถ่ายตรงอื่นไปจะอาบน้ำ
พี่ดูคุณอินเล่นอะไรกันไอ้นูด
ไป
ปาคุณอินเข้าบ้านกันดีกว่าวันนี้แกล้งคนว่ะแต่รู้จริงๆเลยแมวตัวนี้
ไป
โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน น่ารักที่สุด
Everybody shake it, baby.